ต่อไปวาระที่แปด พิจารณาเพิ่มวัตถุประสงค์บริษัทสองข้อรวมเป็นสามสิบห้าข้อ ค่ะคณะกรรมการก็ขอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาเพิ่มวัตถุประสงค์ของบริษัทสองข้อเป็นสามสิบห้าข้อดังนี้นะคะคือข้อที่สามสิบสี่ผลิตและจำหน่ายก๊าซชีวภาพและข้อสามสิบห้าผลิตและจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่ บริษัทมีแนวโน้มที่จะทำได้นะคะก็จึงขอให้ที่ประชุมเพิ่มวัตถุประสงค์นี้ค่ะ ผู้ถือหุ้นที่ต้องการซักถามเชิญนะคะ ค่ะผู้ถือหุ้นไม่ซักถามก็ขอให้ผู้เชิญค่ะ
ครับผม ผมผมชื่อสมิธนะครับผู้ถือหุ้น อยากเรียนถามว่าท่านมี แผนการในใจที่จะทำการทำโครงการดังกล่าวเนี่ยที่เพิ่มวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ แล้วก็ มีการประเมินผลผลตอบแทน ทางการเงินหรือว่าผลตอบแทนที่ได้กับผู้ถือหุ้นอย่างไรบ้างครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเอ่อคือว่าเอ่อตอนนี้นะคะเอ่อทางโรงงานที่จังหวัดประจวบได้มีการผลิตก๊าซชีวภาพจาก น้ำเสียอยู่แล้วนะคะซึ่งในการที่ว่าเอ่อจะขอขยายกิจการของเอ่อ บริษัทโดยการ ผลิตก๊าซชีวภาพจาก จากกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะทางกระทรวงได้ท้วงติงว่ายังไม่มี วัตถุประสงค์นี้อยู่ในในวัตถุประสงค์ของบริษัทเพราะฉะนั้นก็คณะกรรมการก็จึงขอ เพิ่มวัตถุประสงค์ผลิตและจำหน่ายก๊าซชีวภาพนะคะ แล้วสำหรับก๊าซชีวภาพที่ได้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ บริษัทก็จะนำไป ผลิตพลังงานใช้ในโรงงานคือผลิตไอน้ำซึ่ง มีแนวโน้มที่ว่าสามารถจะใช้ไอน้ำนี้ ไปผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยนะคะก็จึงขอ วัตถุประสงค์อันนี้เผื่อไว้เลยซึ่งณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทำค่ะ ค่ะไม่มีผู้ถือหุ้นสักเชิญค่ะ
ดิฉัน มาริวันจิตริยะค่ะผู้ถือหุ้นรายย่อยนะคะเอ่อเห็น กิจการรู้สึกมากมายแล้วก็เพิ่มมากมายจะโครงการนั้นโครงการนี้ฉะนั้น ก็ต้องใช้เงินใช้งบหรือว่าจะกู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ ดิฉันพูดเพื่อผลประโยชน์พิทักษ์ผลประโยชน์ของพวกเราผู้ถือหุ้นรายย่อยก็ทำให้เราไม่มีปันผลไม่มีอะไรนะคะ ท่านคณะกรรมการที่บอกว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยได้ด้วยดีนะคะ ท่านได้พยายามคิดบ้างหรือเปล่าว่าพวกเราที่ซื้อหุ้นเนี่ย หนึ่ง เราต้องการมีปันผลสองราคาหุ้นอยู่ในตลาดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือ ผลพิจารณาของเราว่าท่านคณะกรรมการทำงานได้ดีหรือเปล่านะคะอันนี้คือการวัดของพวกเราฉะนั้น เอ่อเราเราไปประชุมที่อื่นนะคะบางแห่งก็ขยายงานไปเรื่อยค่ะแล้วกู้บ้างอะไรบ้างเราก็ถามเขาบอกว่าแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วพวกเราเนี่ยกู้ไปเรื่อยหรือว่าเพิ่มทุนอะไรเงี้ยพวกเราไม่มีปันผลเราต้องการอะไรพวกเราที่มาถือหุ้นของคุณก็คือหนึ่ง หุ้นนี้ราคาในตลาดไม่ตกสองเรามีปันผลที่จะได้นะคะ ท่านพิจารณาถึงอันนี้ให้พวกเราหรือเปล่าคะ บริษัทนั้นที่เราถามเขาบอกว่าเขามีการเงินปันผลให้แล้วถึงแม้จะขยายงานแล้วท่านได้คิดถึงอันนี้ถึงหัวอกของพวกเราบ้างไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็จริงๆก็คงต้องยอมรับนะคะว่า คณะกรรมการก็ยัง ผล <laughs> ผลการทำงานก็ยังไม่ ไม่ดีนักเพราะว่ายังไม่สามารถเอาชนะ อุปสรรคของการดำเนินธุรกิจได้ซึ่งส่วนใหญ่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ จะต้องถือว่ามีผลกระทบของเศรษฐกิจโลกเป็นตัวสำคัญมากที่ทำให้ผลประกอบการของบริษัทนั้น ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่า ธุรกิจครึ่งหนึ่งของบริษัทคือธุรกิจผลิตและส่งออกสับปะรดกระป๋องไป ซึ่งเราจำหน่ายต่างประเทศนะคะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสับปะรดกระป๋องและน้ำ สับปะรดเข้มข้นซึ่ง ผู้ซื้อของเรารายใหญ่ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางสหภาพยุโรปเนี่ยค่ะ มีผล ทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นกำลังซื้อก็จึงหดหายลงไปเยอะถึงแม้ว่าราคาวัตถุดิบจะลดลงแต่ว่า ผู้ซื้อไม่มีกำลังซื้อก็เลยทำให้ปีนี้ค่ะผลประกอบการ ตกต่ำลงมากค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ว่าผู้ถือหุ้นไม่ได้รับเงินปันผลอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ว่าสมควรที่ผู้ถือหุ้น จะ ต่อว่านะคะค่ะแต่ว่าด้วยความจำเป็นแล้วก็เลยยังไม่มีปันผลค่ะแต่ว่า ทางผู้บริหารทุกคนนะคะ แล้วก็คณะกรรมการก็พยายามที่จะแก้ไข ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อจะให้ผลประกอบการที่ดีขึ้นค่ะ
ขอถามต่อนะคะ ตอนนี้อัตราเงินเงินบาทเนี่ยนะคะแข็งมากกระทบกระเทือนต่อการส่งออกของเราไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็กระทบกระเทือนนะคะเพราะว่าเงินบาทลดค่าลงไปเยอะแต่ว่าบริษัทก็ได้มีมาตรการป้องกันโดยการซื้อเงินล่วงหน้านะคะซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่บริษัทได้ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไว้ปัจจุบันนี้ก็ประมาณสามสิบบาทค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นต่อไปขอให้ช่วยพิจารณาเรื่องปันผลให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คงหมดคำถามแล้วนะคะก็ขอให้ผู้ถือหุ้นที่ ไม่เห็นด้วยในการเพิ่มวัตถุประสงค์นะคะและงดออกเสียงโปรดส่งบัตรลงคะแนนค่ะ ค่ะผู้ถือหุ้นทุกท่านมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนแล้วก็ มติของที่ประชุมก็คือเสียงข้างมากค่ะ ค่ะในวาระนี้มีผู้ถือหุ้นมาประชุมเพิ่มสามท่านนะคะ ถือหุ้นรวมกัน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย หุ้นรวมผู้ถือหุ้นเข้าประชุมทั้งสิ้นสี่ร้อยสามสิบท่านถือหุ้นรวมกัน สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า หุ้นผู้ถือหุ้นเห็นด้วยสี่ร้อยห้าท่าน ถือหุ้น สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้าห้าแปด ผู้ถือหุ้นไม่เห็นด้วยหกท่านถือหุ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสอง หุ้นคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ศูนย์ ผู้ถือหุ้นงดออกเสียงสิบเก้าท่านถือหุ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่สิบหก หุ้นคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะก็จึงถือว่าที่ประชุมนี้มีมติอนุมัติให้เพิ่มวัตถุประสงค์สองข้อ ด้วยคะแนนเสียงข้างมากค่ะ